สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ แคมปิ้งแอนโตนี่ที่แก่งคอย ไม่มีคนเลยนะคะ เข้าป่า ไปไหนไม่ได้ก็มานอนป่า พักผ่อนที่ป่า เปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนที่กิน ก็ ไม่มีคนสบายใจดี นะคะ นอนริมน้ำ นอนริมน้ำ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เมื่อวานก็ริมน้ำ วันนี้ก็ริมน้ำ คือหาที่เงียบๆ หาที่เงียบๆแบบว่า นอนแบบสบายๆ ไม่ต้องวุ่นวายอะไรกับใคร ที่นี่เป็นสวน อ่า มีทั้งลองกองมะปรางมะม่วงขนุน เอ่อ กระท้อน มันเป็นสวนอยู่ริมน้ำแล้วเขาก็มาเปิดทำแคมปิ้ง ที่นี่เสียค่าเต็นท์หัวละ เอ่อ ร้อยสามสิบบาท พร้อม พร้อมไฟฟ้านะคะ มีจุด เอ่อ ด่างว่าไง ด่างว่าไง นะ อันนั้นคือ จุดล้างจานนะคะ แล้วก็ห้อง ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ อยู่ อยู่ติดใกล้กันเลย แล้วก็มี เอ่อ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญให้ด้วยนะคะ ที่นี่ ถ้าเราแบบต้องการจะซักผ้าสบายมากเลย เนาะ เออ นี่บริเวณที่เนี่ย คือเป็นสวนร่มรื่นน่าอยู่น่านอน เงียบสงบดีไม่วุ่นวายกับใคร คนที่รักการสงบอ่ะ ต้องมาแบบเนี้ย เออ แบบเนี้ยจะดีมากเลย เป็นน้ำเงียบๆ อืม สบายสบาย เนี่ย รอบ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 ๆเดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะ อืม เนี่ย ไปเรื่อยๆ อันนู้นก็ อันนู้นลงกองลองกองกำลังจะออกกำลังจะออกลูก น่าจะประมาณสามเดือนนะ ตรงนู้นน่ะ สวนนู้นน่ะ เต็มเลยกำลังออกลูก ออกลูกเต็มเลย เงียบสงบไม่ต้องวุ่นวาย ถ้าคนไม่ต้องการความวุ่นวายอ่ะ ก็โอเคนะ ร่มไม้ร่มรื่นดี นะคะ ที่เนี่ยมีหมาด้วย ทั้งทอดหมูทอดไก่ทอดให้หมากินหมดเลย ให้มันหมดไปก่อนชุดนี้ อ่า เดี๋ยวจะดูคนอาบน้ำ นู่น นู่นนู่น นู่นแก้ผ้าด้วยป่ะ แก้ผ้าด้วยป่ะ อ่ะเลย จัดไป นี่มีหมา คือทอดหมูทอดอะไรให้กิน มีประมาณสี่ห้าตัว ไปที่ไหนเจอที่นั่น โน่นโชเฟอร์ เก็บของเสร็จแล้ว เตรียมอาบน้ำ เพราะว่า ออกจากที่นี่เราก็ไม่ได้ไปไหนแล้ว กลับบ้านเลย เพราะไม่กล้า ไม่กล้าไปที่ชุม ไม่กล้าไปที่ชุมชน ไม่กล้าไปที่คนเยอะๆ คือเราถึงออกสายๆ เก็บเต็นท์ช้าๆ ไปเรื่อย อาจจะแวะกินข้าวหน่อย แวะกินข้าวตามหมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็สบาย ไม่มี ใครมาวุ่นวายอะไรกับเรา อันนี้คือแม่น้ำ แต่เมื่อวานที่ไปอาจจะสวยกว่านี้ เอ่อ ที่ภูธาราสวยสวยกว่านี้ แต่เป็นแก่งใหญ่ อันนี้มัน เอ่อ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่น้ำก็เงียบเสียงไม่ดัง แต่นู้นเสียงเสียงน้ำจะดังมาก อันนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่เสียงป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งเลยค่ะ ทำสวนแอน แอนโตนี่แคมปิ้งที่นี่นะคะ แอนโตนี่แคมปิ้ง ว้าว นี่สวน สวนล้วนๆไม่มีผู้คนไม่ต้องกลัวอะไร เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ไม่มีใครมาวุ่นวายอะไรกับเรา เนาะ ไม่ต้องกลัว เอาสามีไปลงไหนลงตรงนี้เหรอ อ๋อ ไปอาบข้างบนนู่น อืม เราก็จะเข็นยากหน่อย เพราะว่า เขาไปอาบตรงนู้น อึบ ไหนอะ เข็นมือเดียวนะเนี่ย เข็นมือเดียว อีมือต้องต้องจับกล้อง นี่ ท่านชายอาบน้ำให้แช่น้ำ น้ำเย็นไหมคะ
น้ำเย็นพอได้อยู่
อ่า น้ำเย็นพอได้ ก็คือเป็นคลองไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็คือต้นมะปราง อันนี้สวนลองกองในสวนลองกองกำลังเป็นลูกเต็มเลย แต่ยังเล็กมาก น่าจะสามเดือนได้มั้งคะ ถึงโต
เดี๋ยวไปอาบน้ำอีกทีที่นู่น
น้ำใส น้ำใสสู้ที่ภูธาราไม่ได้เนาะ ภูธาราจะใสเห็นเท้าเลยเนาะ
ที่นู่นน้ำนี่ก็ใสอยู่
ใสอยู่เหรอ
ใสอยู่แต่ว่าพื้นมันนั่นไง
อ๋อ
น้ำใสอยู่ แต่มันขังไว้อะพอใบไม้หล่นมาก็จะอยู่ตรงนี้เลยไง ที่นู่นมันไหลแรงไง
อ่า
ใบไม้หล่นมาก็แทงแทงหายไปหมดอยู่ที่นี้
เนี่ย
เหมือน
ยุง นี่อันนี้คือที่เรากางเต็นท์ เรากางตรงนี้นะคะเนี่ย เมื่อคืนนี้กางตรงนี้เลย แล้วอีกเต็นท์นึงก็อยู่นู่นแค่นั้น แล้วอีกเต็นท์นึงที่มาดึกหน่อยก็นู่นเลยห่างไปอีกประมาณสามร้อยเมตร คือไม่มีไม่มีคนอะ ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ เราก็เลยสบายสบาย หนีนอนป่า ย้ายครัวเข้าป่า อืม นะคะ
เดี๋ยวแวะอาจซื้อน้ำมัน กลับบ้าน
ใช่ น้ำมันไม่มีที่บ้าน
เปล่าไม่ใช่น้ำมันพืช
อ่ะ
น้ำมันมอไซค์
อ๋อเหรอ
หมด สตาร์ทไม่ติด
นี่ให้ดูนะหายาวไปเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามสาวแอนกุ้งพาเที่ยววิวแชร์ด้วยนะคะ ถ้าวิวแชร์เนี่ย ถ้าเรามาได้ก็แสดงว่าทุกคนนะต้องมาได้ ก็คือต้องมีผู้ช่วยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะ ให้ดู ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว